นะครับอันนี้เรามาเช็คเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ปั๊มน้ำตัวนี้นะครับลูกค้าแจ้งบอกว่าห้านาทีก็ตัดนะครับ ใช้ไปห้านาทีก็ตัดนะครับเราก็มาเช็คดูครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเนี่ยครับปั๊มทำงานนะครับปั๊มทำงานปั๊มทำงานเราก็วัดที่กระแสครับกระแสก็จะอยู่ที่ สามจุดสี่ แอมป์นะครับกระแสถือว่าปกติครับ สามจุดสี่ แอมป์นะครับเนี่ยครับ ปั๊มน้ำนะครับเราก็เปิดให้มัน run ไปเรื่อยๆครับปั๊มน้ำครับตอนนี้ผมเปิดก๊อกน้ำไว้อยู่นะครับเนี่ยครับเราก็มา test น้ำกันนะครับ ครับเปิดน้ำปิดน้ำดูครับลองมาเปิดน้ำปิดน้ำดูครับนี่ครับพอเราเปิดปิดน้ำนะครับกระแสจะเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถ้าเปิดปิดเปิดปิดขึ้นเรื่อยๆนะครับนะครับ เปิดปิดน้ำขึ้นมันกระแสจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับ ลองเปิดปิดน้ำครับ เปิดแล้วก็ปิดให้ปั๊มสตาร์ทบ่อยๆนะครับเหมือนที่เราใช้งานจริงนะครับ เปิดปิดนะครับแล้วเราก็มาดูกระแสอีกรอบครับนี่ครับกระแสเริ่มขึ้นไป สิบสาม สิบสี่ นะครับแต่ว่าไปจับดูที่ตัว มอเตอร์นะครับ ร้อนมากนะครับนี่ครับเราก็มา เปิดดูน้ำครับเปิด test น้ำอีกรอบครับเปิดปิดเปิดปิดนะครับให้มอเตอร์มันสตาร์ทเหมือนที่เราใช้งานจริงนะครับเนี่ยครับ กระแสเริ่มขึ้นไปที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แล้วครับเนี่ยครับเดี๋ยวสักพักเบรกเกอร์ก็จะตัดนะครับนะครับ อันนี้เบื้องต้นนะครับน่าจะเกิดจากสาเหตุอ่ามอเตอร์นะครับ เสื่อมสภาพครับทำให้มันฝืดทำให้กระแสขึ้นสูงแล้วก็เบรกเกอร์ตัดครับ